ทองทองทอง
ตัว
เยี่ยมแม่นใช่ไหม
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
ก็สีไปลงอะไรในน้ำน่ะ
Get the dog tag and help them return to the battle.
แนว ตั้งเราไปแล้วยิงมัน ไป
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
เนี่ย
เกิดแล้วเพื่อน ชีวิต
ที่ต่อได้นะ
Get the dog tag. Dog tags have been scanned successfully.
เอาแนวตั้งเรามาให้หน่อย
Your teammate will return to the
ไปเลยไปเลย
เอาแนว ตั้งเรามาให้หน่อย
battle when the next revived flight arrives. Your teammate is on the revived flight. Get some rest, soldier.
ทองทองทอง
ตัว
เยี่ยมแม่นใช่ไหม ตามมาแล้ว
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Only two teams left, getting close to victory.
มีตัวหน้าบนเขาอ่ะ
ไป ขอไปเก็บกระสุนแป๊บนะ เหลือร้อยยี่สิบ
The safe zone is collapsing.
มันอยู่บนขวาว่ะเฮ้ยเอ
Rest.
เจ็บหน่อยเจ็บหน่อยเจ็บหน่อย
ส พี อาร์
บนเขาบนเขาเขาบนเขา
ไปชุบหน่อยสโนว์บอร์ดมาสโนว์บอร์ดมา
Get out of this smoke.
หลังข้างข้างข้าง
Get some rest, soldier.
ตัวไหน
หมด อะไรวะ
บอร์ดก็มา โดนแท็กว่ะ
เดินไม่ได้เลย
สวยสวย อยู่ลานอยู่ลานต้นไม้ มาเลย ตายมันตายมัน สวย
ต้นไม้เหรอต้นไม้ ไม่เหลือหนึ่ง ตัวเหลือตัวเหลือตัว
ตายแล้ว เออ
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย